สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามกระเบิงเข้าส้มทางช่องป้าเม้า จนขำจนเมื่อที่น้องทักทาย FC อยู่ตรงมองบอน หน้าบวมบ่อันนี้ <laughs> มื้อนี้หยิบกางเกงโอ้ยเป็นงานที่บ่ อัน บ่ได้เฮียน เป็นงานที่บ่ได้เฮียนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไปตามความสามารถซื่อๆ ส่งหรือว่า กางเกง ยังบ่ทันได้ อัน บ้านเฮามันมีแต่คอเกาะเนาะสิติดคอสิติดกระดุม ยังบ่ทันได้ติดกระดุมใส่ เฮ็ดแบบเรียบง่าย หน้าเรียบ ทั้งหลังกะบ่ได้เจาะกระเป๋า ปกติก็เจาะได้อยู่แต่ว่าเอาแบบเรียบๆก็เจาะมันก็บ่ได้โจกว่าซั่นเอาแต่ทางหน้าเนาะกระเป๋า จกแบบเท่ๆ เฮ็ดตาม ขี้ดื้อซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่ได้เฮียน บ่มีพื้นฐานนะ <laughs> โอ้ เบิดมื้อเจ็บแอวมื้อนี่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายฮอตคลิปบ่ได้ไปเลาะทางใดเลย ตอนบ่ายๆเนาะนั่งหลานโทรมาหรือว่าแชทมา ทาง โรงพยาบาล ยังนอนอยู่โรงพยาบาลได้สาวหลานนะเด้อ โอ้ยกะคิดอีต้นนางอยู่บ่มีเงินจ่ายค่าโรงพยาบาล เป็นหนี้ว่าซั่น ก็เลยนอนอยู่ก็เลยอัน ค้นคว้ากันยืมเงินแถวแถวบ้านแหละ ยืมนำจักสิยืมได้นำไผแหละบ่จักพี่น้อง ยังค้นคว้ายังสิหายืมเงินอยู่ว่าซั่น ไปจ่ายค่า โรงพยาบาล เพิ่นโทรเพิ่นแชทมาบอกอาการกะ คันอยู่ใกล้หมอแล้วก็ดีขึ้นอาการนะก็ได้ไข้แน่ว่าซั่น มันต้องเจาะน้ำตลอดแนวนี้บ่หรือจังใดบ่เข้าใจนี่ เพิ่นว่ามื้ออื่นก็สิ เอาน้ำออกอีกว่าซั่น โอ้ย <coughs> ป้าเม้าก็บ่จักแนวสิช่วยแล้วพี่น้องเอ้ย กับเพิ่นแจ้งมาบอกก็ดีเนาะด้วยความเป็นห่วงเป็นใย FC เพิ่นก็ถามทั้งคุณยายก็ถามอยู่ เนาะถามข่าวอยู่มื้อก่อนนี่เนาะ ที่เพิ่นซอยเงินมาเพิ่นก็อยากรู้ว่าดีหรือบ่ดี เพิ่นก็อยากรู้จักเนาะป้าเม้าก็เลยแจ้งไปในคลิปเนาะ ก็หวังว่าคงจะบ่รำคาญติเนาะ เฮาก็แจ้งข่าวไป เงินบ่มีเอื้อยเอ้ยว่าซั่นเงินของมื้อน่ะเงินเหลือ500 บาทเนาะแต่ว่าเฮาต้องนอนเด้มันจำเป็น แล้วก็มื้อนี้นะ ยืมเงินว่าซั่นมาหายืมเงินก็สิ แม่เพิ่นนั่นแหละเนาะเป็นผู้ จัดแจงกะ พอยืมก็ยืมแล้วชีวิตเอาต้องเอาชีวิตก่อน เนาะ มันบ่มีเบิดหลายเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดหลายเลยทั้งป้าเพิ่นก็ซอย ทั้งป้าของเพิ่นเองหั้นนะ ที่อันเป็นป้าของบักหำน้อยๆนั่นแหละ ป้าอันนี้ก็คือเอื้อยผัวเนาะ ก็ซอยเพิ่นก็เอาไปโรงพยาบาลก็เบิด เท่าใดเพิ่นเว้าให้ฟังตอนนั้นบ่แม่น คร่าวๆพี่น้องป้าเม้าก็บ่จื้อปานใดบ่เว้าดอกเนาะ มันจำบ่ได้ แล้วก็เงินไอแม็กทิวทาง USA คุณยายเนาะซอยมาเนี่ย เบิด เนาะ เบิดบ่เหลือจักบาทแหละ ตอนน่ะดีใจแล้วว่าเพิ่นดีขึ้นแต่บัดนี้เพิ่นยัง อันสุดลงอีก เป็นโรคหัวใจเป็นโรค อัน กระเพาะแน่หัวใจแน่ ว่าซั่น ปอด นี่แหละพี่น้องเนาะ ปอด โอ้ย เจ็บแอวป้าเม้าก็นั่งหลายแล้วเจ็บแอว ก็เฮ็ดงานที่ตัวเองแบบว่า บ่เคยเฮ็ดมันเป็นงานกางเกงผู้ชาย กางเกงคู่ ในบ้านเฮานี่แหละเนาะที่สอนโรงเรียนม.เพิ่นสอนอยู่ไสบุ ถามเพิ่นแล้วแหละลืมแล้ว <laughs> หาก็ไปอุ่นข้าวได้พี่น้องเอ้ยป้าเม้ากะเอาไปเบิ่งเสาหลังเอาหน่อไม้มาให้เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งให้ชมเนาะหน่อไม้งามงามหน่อไม้ปากสั้นเบิ่งเป็นจังได หน่อไม้เอามาแต่ปากสั้นก็สิต่างบ้านเฮาเด้ อาอุ่นเพิ่นมาแต่ปากสั้น นี่เป็นหน่อไม้ มาแต่ปากสั้นขึ้นเหี่ยวเบิดล่ะ ขอบใจหลายๆเอามาให้อัน ป้าดำแน่ว่าซั่นสาวแพงแน่ป้าเม้าแน่ สองถุง เดี๋ยวป้าเม้าว่าสิไปปอกต้มไว้บัดจะแกงก็จังแบ่งไปแกง นี่มันค่ำมันมืดแล้วเนาะมันบ่ได้มีเวลาไปส่งกันได้นี่ ก็สิปอกต้มไว้ จังแกงซุ่มกันก็ได้ตัว <laughs> เมื่อนี้มีแต่คน 2-3 คนละเอาของกินมาให้มื้อเช้านี่ก็แม่น้องกิ่งเอามาให้หัก อยู่บ้านเสาแพงป้าเมาบ่ได้แบ่งเอามา วังบ่ายๆนี่ก็ เสาปิ่ง อีเสี่ยว เอากบมาฝาก โอ้ยว่ะ มีแต่ผู้ใจดีเนาะเอามาแบ่งให้ป้าเมาขอบมกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อเอาของอยู่ของกินมาต้อนมาฝาก โอ้ย นี่กับดีสำนีแหละเนาะบ่ได้ไปหากับ มีคนเอามาฝากนี่ เอาไปเก็บซะก่อน อัน อุ่นข้าวไว้อยู่เรือนครัวได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน อุ่นวังได้นี่ฮะก็ออกแต่จักเบิดมือเบิดเว้นกับกางเกงตัวเดียวนี่ ใส่เบิด <laughs> เบิดมือเบิดเว้นเพราะว่ามันเป็นงานเทียน เฮาบ่ทันหัดเด้ ก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ไหวดอกพี่น้องตัดกางเกงตัด เห็นสร้างเขาตัดก็คือจังว่าบ่เห็นไวปานใดเนาะ จักแลผู้สะผู้ไว อุ่นเขาไว้มื้อนี้บ่ได้ดัง เตาและสุกเสริญฝ้าว คันมือได้ฝ้าวแม่นเตาแก๊สโลด คันมือได้อันมีพอมีเวลาก็แม่นดังถ่าน อึ๊บ ขึ้นอายเลย ออกแต่จักก็มาอุ่นเขา อุ่นข้าวเย็นดอก ใส่หัวหอมไว้สิไปพังอัน ใส่กระถางกระเทิงพอได้เก็บกินใบมัน นี่เดี๋ยวสิเบิ่ง โอ้ยอยากสีมันเหมิดเนี่ยเด้อบรรยากาศสดๆนี่เด้เพื่อน เสี่ยวเอากบมาฝาก นี่แหละ เบาที่มาอันขายมื้อเช้านี่บ่ได้ซื้อซอยเพิ่น ทั้งซื้อทั้งผู้เอามาให้พี่น้องซื้อหมักถั่วซื้อหมักแตง ซื้อหมักถั่วซื้อหมักแตงซอยอัน ซื้อหมักแตงซอยแม่เตี้ยแม่เตี้ยมาขายหมักแตง แม่เตี้ยบ้านนาบ่อน้ำมะเกลือนะ อันนี้ปลา นี่ปลานวลเอาให้เมื่อวานนี่แล้วก็ มีอันอะไรแน่ เบาที่แน่นี่รวมๆกัน เอามาขังไว้ นี่ บ่ทันทะเปลี่ยนหัวน้ำสับ เบิ่งหากระตามาเปลี่ยนกัน จักหน่อยลืมเปลี่ยนนี่ก็ตายได้นี่เนาะ เบิ่งข่อยสิส่วยข้าว งมมืดส่วย ชีวิตอยู่คนเดียวมันก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยากคือง่าย ง่ายคือยากเด้นี่ บ่ต้องใส่กระโตกข้าวน้อยเดียวนี่ ตักโลด คันแม่นบ่อยากนี่สิบ่เฮ็ดซะดอก โอ้ย ผัดอยากซะอันใดกะ นุ่มหอมอร่อย นี่ เสร็จแล้วค่ะ